เรากำลังจะไปใส่แงบกันนะครับ วันนี้ เราได้ เหยื่อปลาเข็ง ได้มาจาก ฟาร์มนะครับ เราไปซื้อปลาเข็งฟาร์มมา ปลาเข็งน้อยเรา สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกับ รายการกินข้าวป่านะครับวันนี้เราจะมาใส่แงบกบนะครับ เหยื่อของเราก็คือเหยื่อปลาเข็งครับ เรามาดูกันว่า ผลงานเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยไป มื่อนี้เป็นอย่างก็
ใส่แงบครับ
ใส่แงบป่ะครับ
อือฮึ
พี่เอามากี่หลัง
เอามาทั้งหมด4หลังครับ
หนึ่งแงบใหม่
แงบใหม่นะครับ สั่งมาจากภาคเหนือ แงบเชียงราย
ช่างใดนี่
ฮะ
ช่างใด
ช่างเชียงราย
<laughs> หมายแรกของเรานะครับ ที่แรกเราจะใส่ตรงที่มันมีน้ำเอาเจาะเอาเจาะนะครับ ตอนนี้ทุ่งนาเขาก็เกี่ยวข้าวหมดแล้ว ครับผม เราก็จะทำ <coughs> ตรงนี้ทำเป็นทางให้กบเข้านะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ทำเป็นทางให้กบเข้านะครับ ตรงนี้ นี่ตัวปลาเรา นะครับ แล้วก็หญ้ามาปกไว้ ปกลงไป ข้างหน้าถ้ามันรก อ่ะโอเค ให้มันเป็น ทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เป็นทางเข้า โอเค ครับผม เดินหาที่ใส่ พี่มาแกใส่ตรงนั้น อันนี้เป็นหลังที่สองของเรา นี่ครับ เอาดินมาประกบข้างไว้ ไม่ให้มันขยับนะครับ ฟังครับ จากนั้นเราก็ ทำทางเข้าให้กบนะครับ นี่ ทำทางให้กบเข้า แล้วปลาเข็งมันก็จะดิ้นนะครับ กบมันก็จะได้ยิน แล้ว กบมันก็จะเข้ามาในแงบของเรา ไปให้เหมือนกันครับ ทำทางเข้า ประมาณนี้ โอเคครับผม เรามาลุ้นกันไปหลังต่อไปกันเลยครับผม เราเดินมาเจอหมายแล้ว น้ำเอาเจาะนะครับ เอาเลยครับใส่ตรงนี้ งานเยอะมากครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวปลาของเรา นี่ครับผม ปลาเข็งเรา ตัวปลาก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เราก็วางไว้ประมาณนี้นะครับ น้ำให้มันนิดเดียว พอให้ปลาได้ดิ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ทำทางกบเข้าครับ นี่ ทางเข้าฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ ทำทางเข้าหน่อย ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ หลังที่3ของเราเสร็จเรียบร้อย เรามาเจอคลองน้ำนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทำเลเหมาะครับ เป็นคลองน้ำมีน้ำเอาเจาะนะครับ มีน้ำนิดเดียว เราจะใส่หมายนี้กัน ผมทำเป็นทางน้ำ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ เอาน้ำใส่เลย เอาน้ำใส่นะครับ เพื่อที่จะให้แบบ ปลามันได้ดิ้น น้ำก็จะเอาเจาะประมาณนี้นะครับ ใส่นิดเดียว พอให้ ปลาได้เข้านะครับ กบจะได้กิน ปลา ผมก็ทางทำเข้า แมงเยอะมากเลยครับ โอเค แมงเข้าตาผม ประมาณนี้ครับ ทางเข้ากัน อ๋อ ฝั่งนี้รกเกินไป จัดการหน่อย โอเคครับผม ทางเข้าเรียบร้อย หลังที่สี่ เสร็จเรียบร้อย เรามาดูกันว่า ตอนมายามมาเลาะจะเป็นยังไงนะครับผม เสร็จมาแล้ว ฮะ พี่มาเจอปลาค่อนครับ ปลาเค็งบ่ โห น้ำไหลพูด อะไรนะ เป็นแสน เอานี่ โอเคครับ เราหาปลาเค็งครับ ว่าสิบ่ได้เอาแงมาใส่อีกที
มันไปได้ไปเลยมันติดกลุ่มเลย
อย่างคือบ่ได้
มันทำยาก
<laughs>
เออมัน
เอาไหม โอเคครับ เราได้ปลาเค็งเพิ่ม โอ้ หลายลิ
มันต้องโตรุ่นซ้ำนี่พอดี
โอเคครับ เซียนมาดกำลังหาปลาเข็ง
ลงไปเลย
ไซส์กำลังสวยครับ ปลาเข็งนะ ลงไปใส่
มันไปไปแล้วมันไปกลุ่มเลย จับเอามาหันเป็น10-20
โอ้
ตัว พยายามนี่มันต้องหลุดซ้ำนี่ออกครับอยู่นี่ทอ
เอาวิ่งมาผมว่า
เอาวิ่งนะ
โอ้มันก็น่าใส่ด้วยนี่
นี่ด็อกเตอร์มีมันทำ เนี่ยมันมีป่าไหม
งั้นเป็นตะมีกบ
มันมาอยู่ในเสียงเลย ถึงงูซะแล้ว
<laughs>
พูดเอาต้องพูดพูดเอาพูด
อืม
พูดพูดท้อง ไม่ได้มาเถียงเลยบ่
หลายครับ
พูด
อีกสักอาทิตย์หนึ่งพี่น้ำแบบลดอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่คนจะมาเอาก่อน
มีสวิง มีหอดปลาคอไปเลย
<laughs>
พูดหรอ
ว่ามาไต่เอานี่ก็ได้ตัวยังคืนนี่ ได้เดี๋ยวครับ <laughs> ผมมีอีกตัว
มาทันมันดอก เร็ว เดี๋ยวมาใหม่มันก็ มันออสิขึ้นไปทาง
เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา อันนี้ไปขังไว้ใช่ไหมเนี่ย นี่
แม่นมันต้องใส่นี่ไหม ต้องแต่ว่าใส่หน่อยไปเลยโอ้ยใส่นี่พอดี
Let's go นี่นะครับผมเราไปจับปลาเข็งมาได้ เดี๋ยววันศุกร์เราจะมาใส่แงบแก้มืออีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เราได้ปลาเข็งฟาร์มมามันไม่ค่อยดิ้นนะครับแต่ปลาเข็งนาน่าจะดิ้นเดี๋ยวเราจะเอาไปขังไว้ ไม่น่าตายนะครับผม วันศุกร์ก็พอดี รอปลาเข็งจากนักเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะเอาปลาเข็งมาให้ จะรอดูว่านักเรียนจะหาปลาเข็งได้หรือเปล่า
แมงพงหมาครับ
ไอ้ก้มมา
มันภาษาลาวเขาเอิ้นแมงพงหมา
คำนี้ดิกระหนบ
กระโดดติงตอง
กระหนบติงตองเลย
กระนบติงต้องทำไมต้องมีต่อท้ายอ่ะ
มันเป็นภาษาของเขา
กระหนบเฉยๆติงตองเราต่อเอง
วันนี้เราได้แมงมัน
ได้แล้วแค่วันแรกนะนี่
นี่แหละตัวที่เราต้องการนี่
วันแรกนะนี่
ทำไงอะพี่ว่าเราไปทำอะไรกิน
ทอดเลย
อุ้ย
อู้ยนี่แหละ จานละ ผมไปซื้อเมื่อวานเนี่ยจานละ30 บาทนี่ในหาโตดิ
ได้หาตัว
เอาก็เลย
เท่าไหร่จานละ30 บาท
มันแพงเกินไปก็เลยมาทำไฟ
เนี่ยครับตัวก็เลยเครียดหลายเอามาเห็นไฟเลย
<laughs> ตัวเดียวเอง
นี่แหละมันเลยเพิ่งว่าหน่อยดินี่แหละนี่
นี่ครับ ไฟล่อแมง
ตั้งแต่ยายน้อยแล้วนะไม่ใช่ตั้งแต่ มาสมัยน้ำมันนะไต่แมงนี่แต่ยายน้อยแล้วตั้งแต่แม่น้าก้อย ผมมาทำให้ตลอดนะ
มาดูเลย
โอเคครับผมเรากำลังจะไปกู้แงบนะครับ
ไม่เนี่ยปากกาไม่ขาเขาไม่
นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเราเขามาตีสนิทกับเราครับ ตอนนี้เรากำลังมา ลองแงบเอ้ยมากู้แงบนะครับผม ไฟผมอ่อนแรงมากไฟพี่มากขึ้นสว่างกว่า
บ่แม่นไม่ใช่เหลือคนเลยขาว
อ๋อ พี่ชายจับกบได้แล้วครับผม กบได้เขียด
เฮ้ยแต่ก่อนมันมีตัวใหญ่ๆวะวันนี้ทำไมมีแต่ตัวเล็กวะ
อุ้ยได้ตัวครับได้ตัวครับผม ไหนพี่เขาดูหน่อย
ผมหน่อย
ผมว่าดูนะผมไหม
โอ้พี่พิชาจับกบได้ด้วยครับ เราได้กบ น้อยหนึ่งตัวเรียบร้อยนะครับเรากำลังจะพยายามต่อให้พี่พิชาเป็นแนวหน้าในการ ตบกบนะครับ
ฮะ
ใช้เกมเงียบไป
ซี่หลัง
คนละสี่หลัง
ฮะ มอใช้แถวใด
นี่แหละมองเก้าอ่ะ
ร้านมึงนี้ มองที่เคยพอกบมาผมมีกบเลยแม่
<laughs>
เขายึดมึงนี่แหละ
ไอตัวที่กระโดดผ่านตอนหัววันนั้นตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
เรื่องของเรื่องคือปลาเค็งด็อกเตอร์มันบ่ดิ้นไหม
บอดี้นี่ดี
มันตัวน้อยนี่
อย่างเงียบ
แมน
โอเคครับผม เรากำลังจะไปยามแงบแล้วครับเราเข้ามาถึงทุ่งนาตรงที่เราจะใส่แล้วนะครับผม ลุ้นกัน อย่างเงียบอะ ได้จริงเหรอ เดี๋ยวไปดูหน่อย ผมยังไม่ยามเลย ไหน
อ้าวมาตัวดี
โอ้โหพี่มาดได้แล้วหนึ่งตัวนะครับผม ใสสวยใสสวย นี่
เยี่ยมครับ เอาเทก่อนเทก่อน
เดี๋ยวผมเปิดกัน
เอาเขาเสียวะ
เข้า ผมกำลังจะยาวของผมเลย
เฮ้ยด็อกเตอร์
นี่ อะไรอะสองตัวเหรอ
สองตัว สองตัว
สองตัวครับพี่มาสองตัวแรกครับผม
กับวายุไอ้เสียงมันดิ่นวะ มือสองตัว เอาแล้วเฮ้ยดูวะ
เฮ้ยมันจอก
สองตัวครับ
อ้าวอีกตัวหนึ่งไม่ออก
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคครับผม สองตัวแรกพี่มาได้สองแต้มเรียบร้อยครับผม
ว้าว เยี่ยมครับ
เดี๋ยวผมไปดูของผมกัน เฮ้ยมันต้องได้ลุ้นดิ เงียบมากเลยนะครับไม่มีรอยอะไรเลย โอ้โหอย่างเงียบอ่ะพี่ <laughs> โอ้พี่หนึ่งตัว นี่ครับผมใสสวยครับ กบหนึ่งตัว ไอ้ยะ เดี๋ยว
เขาเซยว่าขนาดปลาเข็งหน่อย
ใช่ เอ้ยพี่เอาใส่ไงวะเนี่ยพี่เทผมหน่อยสิ นี่หลังแรกหนึ่งตัวอย่างเงียบอะ
เออ
<laughs> เฮ้ยบอกแล้วถ้าเกิดเราเหยื่อนั้นมานี่คือแบบ
แม่น
ได้ลุ้นนั่นเนี่ยมันสุก
เอาตัวใหญ่ไหม
ไม่ออกไงพี่มันไม่ออกอะ พี่ผมโอเคได้แล้ว โอเคครับผม ออกไหม โอเค พี่มาด2แต้มนะครับผม1แต้มพี่ดึงให้ผมหน่อยมันจะออก โอเคไป เราไปดูหลังต่อไปครับผมปลาเข็งใหญ่นี่น่าจะเข้าเยอะกว่านี้ โอเคครับ พี่วิชาดู
ของเขาสองหลังแรกเขา2แต้มแล้ว
บอกแล้ว
นี่
ดรแต้มนึงอ่ะ
ของผมแต้มนึงอ่ะวันศุกร์ ได้ลุ้นเลยพี่
ผมบอกแล้ว
ขนาดเข็งหน่อยไม่โตเลยสักนิด
ผมบอกแล้วเงียบแหละกูก็
เฮ้ยเดี๋ยวไปยางของพี่มาก่อนดีกว่าเราจะได้ไปลุ้นไปด้วยกัน
มีรถไหม
<laughs> พี่ใส่ไก่บ่
พูดเนี่ยมุมหมดเลย
นี่ไม่เอาไปเลย
งั้นผมยามไปนี่ปุ๊บเราไปยามตรงนู้นแล้วอ้อมกลับมาโอเค
อันนี้คือไม่เอาไปใช่ไหม
เอาวางไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวขับมากลับมาเอา ไปเราจะไปลุ้นกัน
โอ้หลังแรกเลยเขาสองเข่าสอง
ไม่ใช่เบ็ดนะเงียบ
ใช่ใช่ใช่ โอเคครับมีกำลังใจขึ้นครับผม <laughs> โอ้ตั้งแต่ถึงเช้านี่มีลุ้นนะเนี่ย
บอ ปลาเค็งเบิดเหรอเนี่ย
มันกินหมดเหรอครับ
กินหมดเหรอ
อ๋อมันเอาตัวใหญ่มันถึงกินลำบากหน่อย หลังที่สองพี่มานะครับผม พี่ใส่ไปไหนเนี่ย
นี่ ขึ้นเงียบ
ขึ้นเงียบเถอะเฮ้ยผมเห็น
ผมเห็น
เฮ้ยมีขยับครับมีขยับ
ด็อกเตอร์ เอา
โอ้
แต้มหนึ
หนึ่ง่ตัวครับผม
ง มึงเหรอ
นี่ใส่สวยใส่สวย
ปลาเค็งเบิด แต้มหนึ่งไม่ได้
ตัวหนึ่ง
หนึ่งแต้มครับผม
ตัวข้างหลังอยู่แล้ว
แต่ว่าปลาเข็งมันตัวหน่อยแม่บางเนี่ยตัวสำเนียงกินปลาเข็งสี่หาตัวเบิดเนี่ย
แล้วกูก็ไหม
นี่ ได้กระปูอีกมั้ย
ยามของพี่มาก่อนครับ
นี่ตัวนี้ไหม
ไหน
กบมันแค่นี้ตอนเช้านี่ผมจะบอกให้
ใช่ ต้องรอตอนเช้า
พี่
ปาด
เอาอีหลี
เดี๋ยวเข้าไปเอา
คือเงียบไหมเงียบไหม
ปลาเข็งไงกันไม่ได้เดี๋ยววันศุกร์เขาเซรุ่น
นี่บอกเงียบ
ดอกเตอร์บ้างกระปู
<coughs> ยิงปลาเข็งนะครับ
เดี๋ยวอีกหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมมัดไม่ได้อ่ะ พี่ทำนี้ผมหน่อย มันไม่ขัดไม่เข้า
โอ้เขาหลังละตัวสองตัวเดี๋ยวพี่จ้า
เขาอยู่เดียว น้ำมันจะเอามาสองหลังผมบอกว่าสักสี่ห้าหลังได้ไหม
ตรงนี้
เขามาสี่หลังก็บอกสี่หลังบอกใช่ไหม
โอเค เราจะพยายามหลังต่อไปนะครับ
กระปูเขาซื้อปะอีกตัวหนึ่ง
เขา
เอาไปทำอะไรอ่ะปล่อยมันเหรอ
ใส่ไว้ มันจะไปปล่อยสิ เอาปล่อยสิ
โอเคครับพี่มาด3ตัวแล้ว
ไหนคุณก็มีหลังอยู่นี่
ยามของพี่มาดก่อนเรากำลังทำแบบคอนเทนต์ <laughs> ตามนะครับตามเสียมาดไปอีหยังก็ใส่ไก่กันแท้
เจอไหนวะ
โอ้ยอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
ตัวหนึ่ง
ไหน
เอาทุกหลังอยู่แล้วผมบอก
มา เข้าทุกหลังจริงๆไหนขอดูคนหน่อย
เงียบไหนผมบอก ถ้าใส่แต่หัวค่ำนะ
นี่นะครับผม
นี่
กบใสสวยกบใสสวย
กบปีนี้มันเยอะกบปีนี้มันเยอะ
ที่วันศุกร์เราเจอกัน
บอกแล
ผมบอกแล้ว
้วดรเห็นไม่เนี่ย เห็นแล้วไม่เนี่ยมันเลย
ผมไม่อยู่
เห็นแล้วไม่เหยี่ยมันเลยครับ
แล้วเงียบ ถ้า10 หลัง
เอาลงไป
10 หลังก็ได้10 ตัวน่ะเอาง่ายๆเลย
พี่อันนี้ทำนี้ให้หน่อย
นี่10 หลังคือ10 ตัวน่ะเข้าใจไหม
เหลือของด็อกเตอร์นะครับ
ของดรกี่หลังอ่ะ
ของผม4 หลังเท่ากันครับ ใส่จำนวนเท่ากัน
นี่คือของน้ำมัน4 หลังใช่ไหมอ๋อของดรต่างหาก
เออ
อ๋อเป็น8 หลัง
แม่นครับของพี่มา3 หลังยามไปได้กี่ตัวนะ4 ตัว
ดู
4 ตัวครับ
นับ
4 ตัวครับโอเคเดี๋ยวของผมหลังนึงได้1 ตัวแล้วเดี๋ยวผมพยายามของผมก่อน
มาลุ้นกัน
ไป นี่ครับผม ดูรอยก่อน ดูรอยกบก่อนนะครับผม ไม่เห็นมีรอยอะไรเลย
ยังไปลึกเกินไปเลย
ยังไงนะครับ
คือตรงน้ำเอาเจาะวะได้ไหม โดนไหมโดนไหม
อุ้ย1 ตัว
1 ตัวโอเค
นี่ครับผม1 ตัวนะครับ นี่
ตัวใหญ่ไหม
ไซส์เดียวกับพี่มาศเลย
มีแต่กบไซส์นั่นแหละ
พี่เอาใส่ให้หน่อย
ปลาเหลือมันไม่เหลืออยู่แล้วปลา
ใช่ครับ
เอ้ยปลาเหลืออยู่ตัวตายตัวเดียวคือกูกินอิ่มแล้วโอ้โหดูท้องมันนะเฮ้ย
โอ้พี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่พี่นี่ ไม่โดน
โดน
ไม่เข้า
เข้าสิ
โอ้เกือบไม่ได้ครับผม
<laughs>
โอเคพี่ดึงหูให้ไหนหูให้ไหน โอเคครับผม2 หลัง2 ตัว
โอเค
เนี่ยผมน่าจะอยู่แถวๆนี้ อีกหลังหนึ่ง ใส่นอ โอ้ผมได้ยินเสียงจับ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  เสียงกบปะเนี่ย แต่ต้องเดินไปดูก่อนนะครับ ตรงไหนเนาะโอ้ยตรงนู้นผมเห็นแล้ว ตรงนู้นครับผม ลุ้นกัน หลังที่3เงียบมาก มีรอยกบไหม กำลังดูว่ามันมีรอยกบหรือเปล่าพี่ อย่างเงียบอ่ะ ไม่รู้เพื่อนครับ ต้องหือบังกัน โอ้ ไม่โดนอ่ะ ใช่ครับปลาอยู่ครบ โอเคครับหลังนี้เราไม่โดนนะครับ หลังสุดท้ายครับตอนนี้ผมได้2 ตัว ใช่ครับพี่มาได้4 ตัว
มาได้4 ตัว
ใช่
ผมได้ตัวเดียว กี่ตัว
สองตัวได้2 ตัว ขนาดพี่มายามแค่3 หลังนั่นนี่
คือพี่มาเลยอีกหลังนึง
ใช่ใช่ครับ <laughs> นี่หลังนี้ผมแถวนี้แหละ ตรงนี้นะครับ แต่หลังนี้แง่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ถ้าผมพามาใส่นะผมไม่พามาใส่อย่างนี้
ใช่ เรามาลุ้นกันครับเป็นไงบ้าง
เต้นดิไม่เต้นเลย
เฮ้ยมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้ครับ
ไหน
ตัวหนึ่งเฮ้ยตัวนี้
เอามีเหรอ
<laughs> กบหน่อยตัวหนึ่ง
ปลายังเหลือเลย
ปลายังเหลืออยู่เลย
โอ้ยผมจะได้ถ้าตอนเช้าน่ะเข้าประมาณ3 ตัว
เอ้าหายไปไหน
ไม่เหลือไม่มีนะครูก็
เอามีมันออกไป
ไม่ออกมันออกไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่มีกบ
เอามันมีนะพี่เมื่อกี้น่ะเห็นตัวมันอยู่
ไม่มี
อ้าว
ใช่
สรุปผมได้2ตัวครับ ดูครับผมวันนี้ เราได้มา กี่ตัววะ
ยังเหลือของน้ำมันกี่ลัง
ของพี่มาศหลังหนึ่ง
อีกลังหนึ่งไง
ใช่ครับของผม2ตัวพี่มาศ4ตัวเป็น6เป็น7ตัวแล้วนะครับผม
อีกตัว 7 ตัวแล้วดีกว่าโอ้โห
ได้กบมา7ตัว
เอฟ
เดี๋ยวเราจะจับปลาเข็งก่อนนะครับผม
ไปจับตรงไหน
นี่พี่ลงไปเลยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย นี่พี่มาแก ลงงุ้มเอานี่แหละหุ่นพี่ดูพี่ดูเลย เห็นปะ
โอ้มันจะขึ้นแล้วนี่
ลายปะครับ
ปลาอะไรวะนี่
ปลาเข็งนี่เห็นปะ
ใช่
แม่น
ทำไมไม่เอาแหแกมาวะ
ตักเอาตักเอา
มันตักได้เหรอ
ได้ แกจะเอามือคุบเอาเลย แกได้ไป7-8ตัว ตัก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  เราจะเอาไปใส่วันศุกร์ ผมได้
เฮ้ยพี่แท้
2ตัวเองอะพี่
ไปสนไปลงไปงุ้มเอาดิ
มึงงงมาจากไหน
รู้แต่ไหนจังโต
2ตัว
บอก
พี่ได้4ตัววันนี้ผมอ่อยให้พี่ <laughs> ได้ไหม
ไม่ตักเอายังไง
ตกไปงุ้มเอาพี่ท่า
ตักไม่ได้ ไปงมมาตรงไหน
งุ้มเอาเลยเนี่ย
เราจะหาปลาเข็งไปใส่เบ็ดวันศุกร์นะครับวันนี้พี่พิชากับพี่มากำลังจะงมเอาปลาเข็งนะครับ
เดี๋ยว ว่ามันงมมาแล้วนะมัน มันออกไอ้ทางไหนนี่นะมัน
ฮะ
ออกมาทางไหน
หมายถึงยัง
มันต้องมีทางออกดินี่ไงทางออกมัน
มันลงคลอง
ปิดไว้เหรอ
เรากำลังหาปลาเข็งนะครับ
มาขั้นจะหักไปเลย
โอ้
ตายเลย
โอ้
อะไร
ยุ่งยากยุ่งยากเลยวะ
เออก็ยุ่งยากมึงทำ
เข่งไหนจะได้มันครับ
มันก็บอกว่ามีบ่ดิ
มันก็เขามาจากหน้าเลยมันจะมาเขาคลอง
ทำไงเราจะได้มันนี่
ไม่ได้ ได้ตัวเดียวแหละ
โอ้โห มันกบเลย
โอเคครับผมกบ7ตัวเรา เดี๋ยวเราหาเหยื่อใส่วันศุกร์อีกรอบนึงนะครับผมไปหาปลาเข็งก่อนพี่มาจะไปหาปลาค่อนมา อ่ะพี่ถ่ายเหรอ พี่ถ่ายก่อน ดูครับผมพี่มาดลุดหน้าไปก่อนเราเลย
นี่ไงกบ
พี่มาดกลัวเราไปยามก่อนเฮ้ยกบเหรอ เคียดจะโง่
ไม่เขียนบอก
ดูแกได้ปะเนี่ย
ได้อยู่แล้ว ไม่ได้เขาไม่ส่องไฟอย่างนี้หรอกเขาไปแล้ว
<laughs> ทำไม
แต่ตัว
เขาเอาไว้อวดเราเหรอ
ถ่ายคลิปด้วย
เข้าไหม
ไม่ได้
ก็คือมาสู่ส่วนนี้
โอ้
แสดงว่าพี่มาด4ตัว
เอาไปใส่ตรงไหนมัน
ผมได้2ตัว
ใส่
<laughs>
ครับผม
แสดงว่าโซนนี้น่าจะ
มาสู่ส่วนนี้
work กว่า มุ่งหน้ากลับบ้านกันครับผมวันนี้ได้กบ7ตัวครับกับแงบ8หลัง